จะมาขจัดคราบเหลืองจากสนิมนะคะ น้ำสนิมนะคะ ลูกค้า ทั้งตัวเลยนะคะ สนิมเก่าเก็บในตู้ผ้านะคะ เราจะใช้ผงฟอกออกซิเจนฉลากสีม่วงนะคะ ร่วมกับน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว ส่วนผสมผงหนึ่งช้อนน้ำยาหนึ่งส่วนนะคะ เดี๋ยวเราแช่ซักขจัดเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบนะคะ ลูกค้าว่าคราบสนิมผ้าสนิมเก่าเก็บพวกนี้จะหลุดออกไหมเดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบสนิมผ้านะคะ ลูกค้า สนิมน้ำสนิมเก่าเก็บที่ผ้าหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ใช้ผงฟอกออกซิเจนฉลากสีม่วงนะคะ ร่วมกับน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ คราบสนิมหลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ